เมื่อสถานการณ์ Covid-19 ค่ะเริ่มเบาบางลงนะคะ งานในวงการบันเทิงก็กลับมาคึกคัก อย่างคุณแป้ง พรภัสร์ชนกนะคะ ลูกสาวคนสวยของพ่อเอ ไชยา ก็ได้เวลากลับมาลุยงานค่ะ งานนี้นะคะก็เลยทำให้ครอบครัวมิตรชัยเนี่ยอดมีกิจกรรมในครอบครัวเหมือนช่วงที่กักตัวที่ผ่านมา ขณะวันเกิดน้องชายนะคะ ยังไม่ได้เจอหน้ากันเลยละค่ะ
ยังไม่ได้เจอน้องเลยค่ะ ก็เลยจะเป็นแบบว่ารับปากเขาไว้ก่อนว่าแบบเออเขาอยากได้อะไรเราก็อยากจะซื้อให้เขา อุ๊ยนางสะสมโมเดลนางอะไรก็ไม่รู้อะแล้วคือแบบแพงมากอะแต่ละตัว คือบางตัวก็แบบเป็นเกือบหมื่นคืออะไร <laughs> ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นเป็นโมเดลหุ่นตั้งโชว์อะไรของเขาเนี่ยค่ะ จริง ๆ แล้วอยู่คอนโดกันคนละที่อะค่ะ แล้วช่วงนี้น้องก็แบบว่าพ่อก็ทำธุรกิจส่วนตัว น้องก็ช่วยแบบแพ็คของน้องอยู่ปทุม แล้วเราก็อยู่แบบว่าในเอ่อกรุงเทพตอนเนี้ยคุณพ่ออะอยู่อ่างทอง แต่ว่าหนูอะทำงานในกรุงเทพแล้วหนูแบบอยู่อ่างทองแล้วไปกลับไม่ไหว ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้แบบเจอกันเท่าไหร่ มันก็ก็ก็เปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็อยู่อยู่ด้วยกันมาตลอด จนกระทั่งแบบว่าเออน้องก็ทำงาน เราก็ทำงาน พ่อก็ทำงาน กลายเป็นแบบว่าเวลาแบบมันก็เลยไม่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ พ่อกับหนูอะจะเหมือนกันตรงที่ว่าทำงานแล้วจะไม่ค่อยกินข้าวอะไรเงี้ย เราก็ต้องบอกเขาว่าแบบเออต้องดูแลรักษาสุขภาพนะ เพราะว่า คือเขาดูเด็กแต่เขาอายุเยอะแล้ว เออเราก็ได้แต่เตือนเขาได้แต่บอกเขาอะไรเงี้ยค่ะ จริง ๆ แล้วเราเพิ่งมีโอกาสไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อโอยังโอเคนะคะ แปลกแปลกมากคือเราเราจะเป็นห่วงเขามาก เพราะว่าแบบเขาก็อายุอายุเยอะแล้วนะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ